ได้มาเป็นถึงเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกยังไม่ทิ้งอาชีพเดิมอีกเหรอโอ้ยคำนี้ยายจ๋าเอ้ยเจ็บบ่วะซานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้มานั่งคุยอยู่ริมทะเลโอ้ยฝรั่งอยู่ด้านโน้นเด้อนั่งหลบๆนะคะสงวนลิขสิทธิ์เนาะจะมาพูดถึงนะคะได้เป็นฝรั่งได้เมียเป็นเมียฝรั่งยังบ่ทิ้งอาชีพเดิมอยู่ตีว่าซั่นอาชีพหยังเจ้ารู้บ่โอ้ยอาชีพเต้นกินลำกินนะพี่จ๋าเอ้ยสิเว้าหยังให้ฟังเพิ่งเจอแล้วก็มี FC inbox มาเนาะอยู่เมืองไทยค่อยก็เป็นนางรำโดว่าซั่นเป็นนักร้องเคยทำงานคาราโอเกะมาอยู่นี่ค่อยก็เป็นนางรำมาฝึกมาฝนวิธีเพิ่มเนาะมาลำไทยลำโชว์สารพัดเนาะก็ได้เงินพิเศษนะคะแล้วทีนี้เจอคำถามโอ้เป็นคุณนายเมียฝรั่งยังเต้นกินลำกินอยู่ติโอ้ยเงิดหลายบ่ค่อยนี่ก็ละเงิดหลายคนเฮานี่ก็ได้คิดเพียงแค่ว่าได้ผัวฝรั่งนี่ผัวเขาจะต้องให้และต้องเลี้ยงต้องสู่เนาะเต้นคืนหนึ่งได้เป็นร้อย 150เจ้าคิดเบิงเด้นั่นเว้าไปคนเรานี่เขาก็บ่ฟังดอกอันน้องก็เลยตอบเขาไปว่าโอ้ยเงินทองก็ต้องหาได้ผัวฝรั่งผัวไทยมันก็ผัวคือกันนะเขาให้แต่ยามเล็กๆนะอยู่นี่อยู่ด้วยกันก็ได้ช่วยเหลือเพื่อแพ่มีลูกมีเต้าก็ต้องเฮ็ดงานซอยกันหนึ่งสิ่งสำคัญเมียฝรั่งอ่ะอย่าลืมภาระหน้าที่น้องมาอยู่นี่อ้าวไล่ๆกับยายจ๋าตอนนี้ก็17ปีนะ17ปีนะคะเริ่มหลังจากเข้ามาเต้นรู้จักพี่ๆเพื่อนๆได้รับงานพิเศษมาเต้นมาสนุกสนานมาได้เงินพิเศษนี่ก็หลังจาก3ปีที่มารู้จักพี่ๆในวงการเนาะก็ได้เงินเพิ่มนะคะแต่งานประจำมาแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆฮัลโหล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 หนาวไหมหนาวไหมลูกงานประจำนะจันทร์ถึงศุกร์เขาก็ทำเป็นงานเต็มเวลาอีกต่างหากนะน้องหลายๆคนนี่บอกเลยว่าเสาร์อาทิตย์ได้เงินพิเศษสำหรับงานไทยหรือไปรับจ็อบพิเศษมีงานเลี้ยงมีอะไรร้องเพลงเสียงดีใช่ไหมก็จะได้เงินพิเศษเนาะสำหรับคนไทยเราปาร์ตี้ด้วยกันแต่งานประจำก็ทำอันไหนเป็นเงินก็คือเอาหมดพอเราได้แล้วมันก็สนุกกับเงินแล้วเวลากลับบ้านทีก็ได้สนุกใช้ได้สนุกช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยพี่ช่วยน้องน้องก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือครอบครัว17ปีในนี้นะคะสร้างบ้านให้แม่ก็ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้เจ็บป่วยนะคะแล้วก็ได้ซื้อที่เป็นของตัวเองแต่สำหรับบ้านตัวเองก็ยังไม่ได้ปลูกเนาะแต่ก็โอเคพอใจถามว่าเงินเก็บตอนนี้มีเยอะไหมบ่มีหลายดอกเพราะว่าพี่น้องก็หลายซอยกันไปอยู่แต่ก็จะพยายามเซฟนะคะแต่ความรู้สึกเพียงแค่ว่าทำไมถึงได้เข้าใจว่า คำว่าคำถามเนี่ยข้องใจเพียงว่าคำถามเนี่ยโห เป็น เมียฝรั่งแล้วยังไม่ทิ้งอาชีพเดิม คำว่าอาชีพเต้นกินรำกินร้องเพลงมันผิดตรงไหน มันเป็นอาชีพเสริมที่ได้เงินมากมายคืนเดียว100กว่า150บางที150ตกไทยกี่พันไปแล้ว 4,000 5,000 พี่น้องขานะคะ เนาะไม่ว่าอาชีพไหนหนูไม่ได้โกรธหรอกที่เขาทักแต่มีความรู้สึกอยากบอกทุกๆคนว่าเรามาอยู่ตรงนี้ถ้านิ่งดูดาย ตอนเรามีแรงอายุยังน้อยไม่ไขว่คว้าเราจะไปรอไขว่คว้าตอนไหนนะสำหรับหนูไม่อายหนูพูดกับทุกคนเลยทำงานโรงแรมเป็นแม่บ้าน เต็มเวลานะคะ38 ชั่วโมง วันหยุด งานไทยไม่ว่างานไหนจ้างแม้กระทั่ง บางทีก็ไปที่คาเฟ่ร้องเพลงนะคะ ขอให้เป็นเงินขอให้เขาจองตัว บางทีก็สนุกสนานบ้างเฮฮาบ้างงานวัดบ้างนะมันเป็นเรื่องที่หนึ่ง มันเป็นสิ่งที่รักก็ว่าได้นะเหนื่อยนะ คุ้มค่าไหมมันได้ทั้งสนุกได้ทั้งเฮฮานะคะมันก็เหมือนกับบรรยากาศเมืองไทยสำหรับงานไทยเมื่อวานเนาะ เป็นอะไรที่สนุกขึ้นโพเดียม เหมือน entertain ให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีหัวเราะสนุกสนานนะคะนี่คือหัวใจ เนาะอยากฝากอยากบอกทุกคนนะคะไม่ว่าทำงานอาชีพอะไรเหมือนแม่ค้า เนาะไม่ได้หยุดได้อยู่ยามคนมาเยอะๆในงานเขาไม่ได้มีทุกวันเหมือนเมืองไทยที่เราเปิดตลาดนัดแล้วขายของทุกวันเขาก็จะมีตลาดนัดไทยงานไทยเท่านั้นเขาก็จะเตรียมของเต็มที่เวลาคนมาเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักบอกเลยว่าทุกคนนี่แทบไม่ได้กินข้าวเลยนะ จริงๆ <laughs> ยายจ๋าไปเลาะเรียกอยู่ยายจ๋าบอกกินข้าวได้เด้อของกินเต็มนะหยิบใส่ปากได้เด้อยันเป็นลมนะคะงอมกันทุกคนพอจบงาน แต่มันเป็นสิ่งที่สนุก มันเป็นสิ่งที่คนไทยอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ดูถูกงานนะคะไม่หมิ่นเงินน้อยนะไม่รอคอยวาสนาบอกเลยฝรั่งภูมิใจ สามีน้องเขาก็ภูมิใจไปโชว์ที่ไหน ก็ไปส่งที่นั่นนะคะ ก็กลายเป็นสังคมใหญ่ หนึ่งสิ่งเนาะ การที่เรามีอาชีพเพิ่มเสริมเนี่ย เอาจริงนะไม่ว่างานอะไรถ้าเปิดใจทั้งแฟนนะคะเพราะมันเป็นเงินแล้วก็เป็นสิ่งที่มาช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระของผัว และปัญหาของครอบครัวที่นี่ตัวเองก็ต้องช่วยพินิจพิจารณาเวลาเที่ยว holiday นี่บอกเลยนะเวลาน้องกลับบ้านนี่เลิศพักกันแบบ คือมีความสุขเต็มที่ยามกลับเมืองไทยแต่อยู่ที่นี่บอกเลยว่าเงินเงินเงินสำหรับเที่ยวในยุโรปนี่บอกไม่ค่อยเลยสำหรับน้องนะคะแกก็บอกเนาะ แต่กลับบ้านเนี่ยพาครอบครัวเที่ยว พ่อแม่อยากทำอะไรทำให้นะคะสามีก็ไม่เคยขัดเพราะ มันเป็นเงินของหนูเอง ครอบครัวหนูก็ไม่มีปัญหา นะหนูช่วยกันคนละครึ่งด้วยซ้ำที่นี่เพราะต่างคนต่างก็อายุยังน้อย17ปีหนูมีลูก2คนลูกหนูก็ตอนนี้13คนนะคะ13คน12คนไล่ปีต่อปีเขาก็กำลังจะโต ชีวิตหนู ซื้อบ้านร่วมกันกับสามีนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันจ่ายเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่า อยากถามคนที่ถามอ่ะ วันนี้คุณทำอะไรอยู่เหรอถึงได้มองว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะต้องเป็นคุณนาย นะจะต้องไม่ทำงาน คำว่าอาชีพเดิมเนี่ยโอ้โห นะ ถามเนี่ยนะคะจะให้ละทิ้งไอ้สิ่งที่ได้เงิน กับสิ่งที่เรา มีอยู่ในตัวเหรอ เพราะว่าอาชีพนางรำเต้นกินนำกินเนี่ยนึกถึงสมัยเมืองไทยคืนนึงเราได้เท่าไหร่พี่จ๋านะแต่ที่นี่นี่นะงานนึงงานนึงเราได้เท่าไหร่ บางครั้งก็เป็นงานฟรีสนุกสนานบ้างนะคะ เนาะอยากเล่าสู่กันฟังอยากบอกถึงทุกๆคนว่า ไม่ว่าอาชีพไหนอย่าดูถูกกันเลยนะคะจงภูมิใจเถอะที่เห็นคนไทยดิ้นรนหาเงินหาทองนะคะเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนาะคนทางเมืองไทยน่ะไม่ได้เห็นคิดว่าแต่เมียฝรั่งสบายนะคะ เราก็สบายนะสบายใจอิสระมีเงินใช้ให้ครอบครัวได้หลังๆมานี่บอกเลยนะน้องบอกว่าเซฟที่สุดห่วงที่สุดพยายามถอยหลังเก็บมาให้กับตัวเองเพราะมันเป็นเวลา17ปีเนาะ17ปีที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ก็พยายามถอยหลังเช่นกันว่าเราเริ่มอายุมากขึ้น นะแต่ก็ยังไหวอยู่เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังกับความรู้สึก สาวเต้นกินรำกินในมุมคนอื่นมองนะคะว่าไม่ทิ้งอาชีพเก่าแต่บอกเลยว่าถ้ายังมีคนจ้างหนูอยู่พี่จ๋าเอ้ยว่าซั่น ค่อยอีเต้นยันเกษียณพุ่นน่ะว่าซั่น <laughs> บ่แค ว่าซั่น <laughs> นะบ่แคนะคะ ได้เลิศได้สวยได้เฮได้ฮาได้ทำให้ทุกคนมีความสุขยายจ๋าก็บอกว่าถูกต้องแล้วเนาะทำคิดถูกแล้วทำไป คนอื่นทำได้อย่างเราไหมทุกคนมาสนุกด้วยมีความสุขด้วยเนี่ยก็ดีใจแล้วนะคะ เนาะ อย่าได้แคร์เงินทองทำได้เก็บได้เป็นของเรา นี่คือหัวใจของชีวิตคนในต่างแดนพี่น้องค่ะหมอลำซิ่งขึ้นนี่แหงค่อยบ่ไหวแท้ๆหัวใจค่อยยังบึบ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 ผักแอวค่อยบ่ไหวค่อยยังนั่งเฝ้าเขาตั้ง4 ชั่วโมง <laughs> นับประสาอย่างอันสาวๆนี่นานๆเจอกันมันเป็นงานวัดบ้านเฮามีทุกอาทิตย์เด้ <laughs> อยู่นี่นานเจอทีนะ นะ มันอะไรที่สนุกสนานนะเฮฮาคนไทยเจอกันยิ่งกว่าพี่กว่าน้องวิ่งเข้าหากันนะมาเพราะฉะนั้นนะคุณไม่รู้เนาะอย่าดูถูกคนไกลคิดถึงแค่ไหนเมืองไทยนะคะคิดถึงบรรยากาศเนาะเขาเรียกว่าเราไม่เคยลืม กำพืชนะคะเราไม่เคยลืมอาชีพเราไม่เคยลืมสิ่งที่เรารักและเราชอบแล้วติดตามมาสร้างเป็นเงินได้อะไรมันสุดยอดโอ้ยคนมาทอดผ้าอยู่ข้างๆนี่เด้อลูกกระไดไปแล้วพี่น้องอุ้ยกรีดกรีดกัดกัด ทอดผ้าเซ้ยเลยคุณลูกกระได เบิ่งนี่เด้อ อาญา
เอามาตากแดดหน่อย
ด้านนู้นก็โวยวายแล้วนะคะ โอ้ยหายใจไม่ออกอ้าวโถมดินซะแล้ว <laughs> นั่งคุยอยู่ริมทะเลค่ะไปแล้วพี่น้องขาชมบรรยากาศด้านนู้นดูท้องฟ้าแล้วกันเนาะจะได้เนาะผิวๆใกล้ๆอากาศแดดไม่ร้อนมากกำลังดียายจ๋าชอบเลยค่ะ เนาะ